โรงเรียนบ้านปางลาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1 ตั้งอยู่เลขที่ 148 หมู่ที่ 20 ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายยงยุทธ โพธิเลิศ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านปางลาวในปีการศึกษา 2565 สถานศึกษาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม เอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้ โรงเรียนสะอาด ปลอดภัยร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน น่ายน โรงเรียนบ้านปางลาว มีอาคารเรียนที่เหมาะสมและเพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะครูได้เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพต่อไป โรงเรียนบ้านปางลาวได้มีการขับเคลื่อนและพัฒนาเด็กปฐมวัยให้มีการเรียนรู้ที่สมวัย เรียนรู้ทางศิลปะและการเคลื่อนไหว มีสุขภาพจิตที่ดีและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การขับเคลื่อนและพัฒนานักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรามุ่งเน้นให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย และคิดเลขเป็น
ตอบเท่าไหร่ครับ ห้า ต่อไปดูข้อ 3 2 บวก 1 อะไรไม่แน่ใจ ขึ้นมาอีกกี่นิ้ว นับต่อสิ สอง ตอบเลข
การบริหารการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบ มีการประชุมวางแผนการใช้งบประมาณ และเสนอโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนดังนี้ โครงการห้องเรียนคุณภาพ โครงการอาหารกลางวัน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด โรงเรียนบ้านปางลาวใช้กระบวนการบริหารแบบ Triple A Plus M Model A1 Active School A2 Active Teacher A3 Active Student M Montessori A ตัวที่ 1 Active School เรามุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียน 4 ด้าน ได้แก่ Head การพัฒนาด้านสติปัญญา Hand การพัฒนาด้านการเรียนรู้และปฏิบัติจริง Heart การพัฒนาด้านทัศนคติ Health การพัฒนาด้านสุขภาพ M ตัวที่ 4 Montessori การจัดการเรียนในระดับชั้นอนุบาล เน้นให้เด็กสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้อย่างอิสระ และซึมซับการเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว เด็กๆสามารถแสวงหาความรู้อย่างมีสมาธิ มีวินัย และเกิดการพัฒนาในทุกๆด้าน A ตัวที่ 2 Active Teacher ครูผู้สอนปรับห้องเรียนให้เป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ เน้นกระบวนการเรียนรู้ เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ ได้ลงมือปฏิบัติจริงผ่านสื่อหรือกิจกรรม โดยมีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น หรืออำนวยความสะดวก การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning Plus TBL Task Based Learning เป็นการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติงาน ได้ทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning Plus TPR Total Physical Response เป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิธีการสอนแบบตอบสนองด้วยท่าทาง
วิ่งวิ่งไปหาเพื่อนก็ได้เธอวิ่งมาหาฉัน ฉันวิ่งมาหาเธอ เข้าใจไหมคะอ้าว one two three practice นะ Are you ready? Yes. I am walking.
I am walking. 1 2 3 1 2 3. Jumping, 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 jumping. Sit down, please.
Sit down, please.
การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning Plus BBL Brain Based Learning เป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน
2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 2 6 10 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10
การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning Plus Communicative Approach เป็นการจัดการเรียนการสอนภาษาตามแนวทางการสอนเพื่อการสื่อสาร
Country state. He is from. He is not from. Is he from? He is from Cambodia.
He is from Thailand.
การจัดการเรียนรู้แบบ 5Es เป็นการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน กระบวนการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ และศึกษาค้นคว้า ลงมือปฏิบัติเพื่อสร้างองค์ความรู้ของตนเอง การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning Plus GBL Game Based Learning เป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นสื่อการสอน หรือทำกิจกรรมต่างๆ
เพราะตอนนั้นก็จะมีสาม
A ตัวที่ 3 Active Student ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา ผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 คะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนทุกรายวิชาสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 คะแนนเฉลี่ยรวมความสามารถทั้งสองด้าน ระดับโรงเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรโรงเรียนบ้านปางลาว ขอขอบพระคุณค่ะ